อืมแล้วเก้าอี้ว่างข้างนอกไม่มานั่งละ นั่งไม่ได้เหรอ นั่งไม่ได้เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเก้าเก้าเก้าอี้เท่าไหร่แล้วนะ
มีหลายราคาจ้ะ
มีราคาเหรอ
ตอนนี้มีห้าร้อย สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยโอ้
เออตอน
พอรู้ราคาแล้วปุ๊บเป็นยังไง
ไม่ไม่ ไม่ ขาอ่อนแทน ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อแต่แต่ว่ามีห้าร้อยมี
สามร้อย
สามร้อยแล้วก็มี
สองร้อย
สองร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงทำไมจ๊ะ
เหลือสักกี่สิบได้ไหมเล่า
อ่ะน้องนุ่นลองคุยกับทางคณะกรรมการหน่อยดำดงว่าขอเหลือสักยี่สิบได้ไหม
น่ะ ไหนอะกรรมการอยู่ไหนอะ ดูสิ โอ้กรรมการเขารู้แล้วแหละว่าไม่มีคนเข้ามาแน่เขาไปนอนแล้วไปแล้วไปนอนแล้วรู้มั่นใจแล้วว่าไม่มีใครเข้ามานั่งแน่แล้วล่ะ หมดละ ไปแล้ว แต่ว่าคนก็เจอดีนะคนก็รอบๆดีก็เห็นหนูเหมือนกันแหละนะนะ ไม่เป็นไรต่อให้สายสิญจน์อ้อมก็ไม่เป็นไรแหละนะ คน
สาเหตุที่คนเขากรี๊ดไม่ค่อยออกเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะ
ห้าร้อยเราก็กินไม่ออกเหมือนกันนะนะ หยอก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 ดีหยอก
อ่ะ อันนี้คุยกันอย่างจริงจังเลยเพราะว่าการที่ดูดำดงเนี่ยมันต้องดูแบบ
อืม
enjoy และสนุกที่สุดถึงจะสนุกไปพร้อมกัน
ใช
เก้าอี้เหลือเยอะไหมน้องนุ่น
่ ก็ ก็เหลืออยู่นะพอสมควรแล้วนะนะ
ดำดงพูดขอกรรมการเลยให้เหลือตัวละห้าสิบเดี๋ยวเขาปีกันเข้ามาเลย
ห้าสิบไหวไหมทุกคน ไหวไหมข้างนอกนั่นน่ะ ทำบุญทำบุญช่วยวัดนะทำบุญช่วยวัดนะนะ ทำบุญช่วยวัดจริงๆก็คนละห้าสิบก็โอเคนะพูดถึง นะ
อ่า
เออกรรมการ กรรมการ กรรมการ
เรียกเขาหวานๆหน่อยเจ้
กรรมการนะ กรรมการ โอ้ไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ ก็มาแล้วเขามั่นใจแน่ๆแล้วไม่มีใครมาตรงนั้นแล้วล่ะเขาไปนองแล้วเขาไปนองแล้ว
งั้นน้องนุ่นบอกเขาเลย กระซิบกันแต่เรานะ เอียงเอี้ยหูมาหน่อยนะ
ว่า ทุกคนไม่ต้องฟังกระซิบอยู่
แงะหูมาหน่อยนะ
ว่า
บอกว่าถ้ากรรมการไม่อยู่อ่ะให้คนที่นั่งพื้นอ่ะวิ่งเข้าไปนั่งในเก้าอี้เลย
แล้ว แล้วถ้าหากว่า เราพูดไปแล้วแล้วฉากนี้เราอยู่คนเดียว ไม่มีใครแชร์เราเลยนะ โอ้มันหลายตัวอยู่เลยนะนะนะ มันหลายตัวอยู่นะนะ โอ้ ปรบมือ เขาให้ฟรีตั้งนานแล้ว
อ่ะปรบมือให้กับกรรมการทางวัด ทองนพคุณครับตอนนี้เก้าอี้เปิดฟรีแล้วเข้ามานั่งกันเลยจ้า
จริงไหมเนี่ย โอโอโอเคเข้ามานั่งสิทุกคน เขาให้ตั้งนานแล้วนั่นน่ะ พอฟรีก็ไม่อยากจะเข้ามานั่งกัน เข้ามาเข้ามาเขาให้ตั้งนานแล้วมานั่งได้เลย เข้าใจดีเลยได้เห็นไหมแต่ว่าคนที่ซื้อมาแล้วก็ถือว่าทำบุญนะทุกคน ใครที่ซื้อมาแล้วก็ อนุโมทนาบุญกันนะ
อ่ะขอดำดงอวยพรท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ใครที่ช่วยวัดทำมันนเดียนะคะทุกคนนะครับที่ว่าลงนะ
อ่ะทุกคนยกมือพนมครับยกมือพนมรับพรรับพรครับจากดำดง
ผู้คนเนี่ยเซอร์มา ช่วยวัดเลยเนี่ยค่ะทุกคนนะผมว่าให้ธนาคารตรงนี้ด้วยนะคะ และคอยคอมก็ต้องทำตรงนี้ด้วย และทำตรงนี้ด้วยนะคะ และคอยคอม เวลาแบบนี้ สาธุ เค